ทำอย่างไรนะครับ เมื่อโทรศัพท์มือถือของคุณโดนรีโมทควบคุมจากระยะไกลไอ้พวกมิจฉาชีพทำยังไงดีไปไปดูข้อมูลกันครับ
I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องสาระกันนะครับ จะเป็นเรื่องของพวกมิจฉาชีพนะครับ จั่วหัวมาว่าทำอย่างไรเมื่อโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะครับ โดนรีโมทนะครับ ควบคุมจากระยะไกลนะครับ เดี๋ยวขอขอบคุณข้อมูลจากตำรวจสอบสวนกลางนะครับ เพจ ซี ไอ บี นะครับ Thailand นะครับ เดี๋ยวช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ โอ้โห Facebook ลดการมองเห็นนะครับ เพจแบบคนติดตามหลักแสนโพสที คนกดถูกใจกดไลค์หลักสิบหลักร้อยก็มีนะครับ อย่างเพจผมเนี่ย โอ้โห หลักคนติดตามหลักหมื่นโพสที คนเห็นแค่หลักสิบนะครับ บางทีมันก็ต้อแต้เนาะ เดี๋ยวช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ก็คือ เอ่อ รีโมทควบคุมคืออะไรใช่ไหม อธิบายก่อนก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ หลอกให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ กดลิงก์ต่างๆนะครับ เพื่อที่มันจะให้เราเนี่ยไปติดตั้งแอปรีโมทโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ พอเราติดตั้งแอปรีโมทไว้ที่มือถือของเรานะครับ ไอ้พวกมิจฉาชีพมันก็จะใช้มือถือของมันเนี่ยควบคุมโทรศัพท์เราอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการเข้าไปนะครับแบงค์นะครับ โอนงงโอนเงินอะไรประมาณนี้นะครับ มุกของพวกมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าไอ้มุกรีโมทเนี่ยมันจะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ได้โหลดแอปนะครับ ไม่ได้ดาวน์โหลดเว็บหรือว่าดาวน์โหลดพวกลิงก์เถื่อนๆของพวกมันนะครับ เพื่อนๆต้องระวัง ซึ่งการโดนหลอกเนี่ย คนที่ไม่ได้โดนก็จะบอกว่า เอ้ย โดนได้ไง เราไม่ต้องไปโหลดสิ ใช่ครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของ เอ่อ จุดอ่อนของเรา อย่างบางคนแพ้พวก เอ่อ โปรโมชั่นน่ะ หลอกเป็นพวก Shopee Lazada มาให้คูปอง คลิกลิงก์เก็บคูปองอะไรพวกนี้ หรือว่า เอ่อ แพ้พวกทำบุญอาหารสัตว์อาหารหมาอาหารแมวนะ คลิกลิงก์อะไรพวกนี้ หรืออ่านข่าวบันเทิงนะครับ หรือ เอ่อ เรื่องของความโลภลงทุนเงินกู้ต่างๆ มันจะมีมุกเยอะมากเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นใครที่แบบเพื่อนๆที่กำลังโดนอยู่ต้องเข้าไปช่วยเตือนนะครับ เพราะบางทีเราเราก็พลาดกันได้นะครับ อย่าไปว่ากันนะครับ ให้กำลังใจกันแล้วก็ช่วยกันกระจายข่าวนะครับ อ่ะโอเค เราไปดูข้อมูลกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้จั่วหัวนะ อ่ะต่อไป เขาบอกว่า หากเราให้มาหนึ่งข้อนะ ข้อแรกนะครับ หากยังสามารถสัมผัสหน้าจอได้นะครับ ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อเน็ตด้วยนะครับ ของมันเชื่อมแล้วก็ของเราเชื่อมมันถึงจะควบคุมได้นะครับ ถ้าเรายังแตะหน้าจอแล้วก็ปัดปัดปัดได้อยู่ ก็ปิดเน็ตนะครับ อันดับแรกตกใจปิดเน็ตก่อน ปิด cellular ก่อนนะครับ โดยการปิด Wi-Fi นะครับ ปิด cellular ปิดบลูทูธ เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ แล้วก็ลบแอปแปลกปลอมออกทันทีนะครับ อันนี้ตั้งสติแล้วก็ดูว่ามีแอปไหนแปลกปลอมมานะครับ ปิดเน็ตก่อน ปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธ เปิดโหมดเครื่องบินก่อนนะครับ แล้วก็ลบแอปที่มันไม่คุ้นนะครับ หรือพวกแอปพวกนี้ที่เราอยากจะดาวน์โหลดก็ต้องโหลดในพวก Play Store นะครับ หรือว่าใน Android นะครับ ที่มันมีจริงๆ แล้วก็แนะนำว่าโหลดแอปที่มันดังๆหน่อยแล้วกันนะครับ ที่แบบเราพอจะคุ้นหูเนาะ อ่ะโอเค ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือหากไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้ หรือหน้าจอเป็นสีดำนะครับ ขบวนการนี้มันเข้าสู่โหมดปิดหน้าจอเราแล้วมันก็ control ของมันแล้วนะครับ ถ้าเป็น iOS กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงหนึ่งครั้ง กดปุ่มปิดนะครับ เปิดปิดเครื่องค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้นรูป Apple นะครับ เมื่อเครื่องเปิดมาใหม่ให้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ลบแอปแปลกปลอมทันที โอเค มันก็เป็นการ reset นะครับ ก็คือกดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กดปุ่มปิดเครื่องค้างนะครับ อันนี้เป็น restart ของ iPhone นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ทำง่ายนะครับ ก็คือกดทีละปุ่มครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่ะโอเค ส่วน Android กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิ เมื่อเครื่องเปิดมาใหม่ให้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ลบแอปแปลกปลอมออกนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ปิดเน็ต restart เพื่อจะให้มันเปิดหน้าจอมาใหม่แล้วก็ปิดเน็ตนะครับ โอเคต่อไป หากไม่สามารถทำตามขั้นตอนที่หนึ่งและสองได้ ให้ปิด Wi-Fi Router แล้วก็ถอดปลั๊ก จากนั้นให้ถอดซิมการ์ดออกทันที โอเค ตัดสัญญาณเน็ตนะครับ ก็คือตัดสัญญาณเน็ตนั่นเองนะครับ จัดการทำตามนี้เลยครับ ปิดกล่อง Wi-Fi นะครับ ถอดซิมออกแม่งเลยนะครับ ต่อไป อ่ะจบแล้วนะครับ มีสามข้อ อ่ะง่ายๆ หนึ่ง เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ปิดนงปิดเน็ตให้หมด สอง นะครับ รีสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยปิดเน็ตนะครับ ถ้ารีไม่ได้นะครับ ปิดเราเตอร์นะครับ หรือว่าดึงซิมออกแม่งเลยนะครับ จบ อันนี้ก็เป็นทางแก้หลักๆนะครับ คร่าวๆนะครับเพื่อนๆ ตกอย่าตกใจนะ ตั้งสติแล้วก็ทำตามนี้นะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามโดยระวังมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางนะครับ การ support กันหน่อยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูนะครับ คลิปผมคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่ากดติดตามก็ได้นะ แล้วก็ลิงก์พวก Affiliate โปรแกรมผมก็จะแปะไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้านะครับ เก็บคูปองส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ หรือว่าเด่นๆของผมก็จะเป็นหมวดการเงินนะครับ ก็ประกอบไปด้วยพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ขอสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์นะครับ สินเชื่อบ้านออนไลน์ ซื้อมือถืออุปกรณ์กีฬา ซื้อคอมอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดการเงินขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ แบงก์ชาติให้เราขึ้นคำเตือนทุกคลิปนะครับ ก็คือใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ชำระคืนได้เต็มจำนวนตาม ระยะเวลาที่กำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือว่าเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนด โอเค ตามนี้นะ จะสมัครบัตรเครดิต หรือว่าขอสินเชื่อต้องรู้เรื่องดอกเบี้ยนะครับ ถ้าไม่จ่ายตรงเวลานี่ดอกเบี้ยขึ้นนะ นะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วย จุ๊บๆ บ๊ายบายครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะ